โครงการจัดการศึกษาทางไกลแบบสื่อสารสองทางสำหรับระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อพัฒนาให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนต้นทางและโรงเรียนปลายทางที่เข้าร่วมโครงการมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น เพื่อพัฒนาให้ครูโรงเรียนต้นทางและโรงเรียนปลายทางที่เข้าร่วมโครงการมีศักยภาพการจัดการเรียนการสอนสูงขึ้น เพื่อให้ได้รูปแบบหรือแนวปฏิบัติการจัดการศึกษาทางไกลแบบสื่อสารสองทางที่สามารถดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายเป็นแนวทางพัฒนาและขยายผลโครงการต่อไป โดยเครือข่ายภาคเหนือตอนบนมีโรงเรียนที่ร่วมโครงการดังนี้ 1. โรงเรียนต้นทางการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์ อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย 2. โรงเรียนปลายทาง ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านแซววิทยาคม จังหวัดเชียงราย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 เวียงเก่าแสนภูวิทยาประสาท อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และโรงเรียนอมก๋อยวิทยาคม อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ การจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนต้นทาง และโรงเรียนปลายทาง มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน โดยครูโรงเรียนต้นทาง เป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งพบว่าการจัดการเรียนรู้ที่กระตุ้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมคือ การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ผ่านการจัดค่ายพัฒนาศักยภาพนักเรียนห้องเรียน IDL ร่วมกันทั้งโรงเรียนต้นทางและโรงเรียนปลายทาง โดยมีรายละเอียดดังนี้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ เป็นการจัดการเรียนรู้ผ่านสถานการณ์ที่กำหนด โดยมีครูผู้สอนทั้ง 3 รายวิชาจากทุกโรงเรียน เป็นผู้ให้คำแนะนำและคอยให้ความช่วยเหลือ ตัวอย่างกิจกรรม เช่น กิจกรรมรถแข่งพลังลม เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนออกแบบ และสร้างรถแข่งจากวัสดุเหลือใช้ เมื่อสร้างเสร็จ นักเรียนแต่ละกลุ่ม ปล่อยรถให้เคลื่อนที่ตามเส้นทางที่กำหนด นักเรียนจับเวลา วัดระยะทาง และหาการกระจัดจากการเคลื่อนที่ จากนั้นนักเรียนนำค่าที่บันทึกไว้ มาคำนวณหาอัตราเร็ว ความเร็วในการเคลื่อนที่ของรถ พร้อมจัดทำโปสเตอร์นำเสนอผลงานด้วยภาษาอังกฤษ จากกิจกรรมข้างต้น แสดงให้เห็นถึงการบูรณาการองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เรื่องการเคลื่อนที่ของวัตถุ ความรู้ทางคณิตศาสตร์ เรื่องการคำนวณ และการหาการกระจัดด้วยทฤษฎีบทพีทาโกรัส และความรู้ภาษาอังกฤษ เรื่องการสื่อสารเป็นต้น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ รายวิชาวิทยาศาสตร์ และสังคมศึกษา ผ่านการจัดการเรียนรู้โดยใช้ประเด็นทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ เป็นการจัดการเรียนรู้ที่นำเรื่องราว หรือประเด็นที่มีการถกเถียงกันในสังคม และยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการวิเคราะห์ปัญหา การนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาอธิบายหรือแก้ไขปัญหา การสร้างความเชื่อมโยง ระหว่างประเด็นปัญหากับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การแสดงบทบาทสมมุติ และการสะท้อนคิดเพื่อหาข้อสรุปร่วมกันในชั้นเรียน จากตัวอย่างกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้น แสดงให้เห็นถึงการจัดการเรียนรู้ สามารถบูรณาการองค์ความรู้ข้ามสาระวิชาได้ และยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดขั้นสูง นอกจากการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการแล้ว ครูผู้สอนทั้ง 5 รายวิชาหลักคือ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ผสมผสานกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เช่น Padlet Kahoot Mentimeter Google Form Google Classroom เป็นต้น ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แบบร่วมมือ นักเรียนมีความสุขและสนุกสนานในการเรียน มีเจตคติที่ดีต่อการเรียน และยังส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น โดยพบว่าปีการศึกษา 2563 ผลการเรียนเฉลี่ย 5 รายวิชาหลักของนักเรียน ทั้งโรงเรียนต้นทางและโรงเรียนปลายทางอยู่ที่ระดับ 3 ขึ้นไปทุกโรงเรียน เมื่อวิเคราะห์ข้อมูลเฉพาะโรงเรียนต้นทาง พบว่านักเรียนห้องเรียนโครงการจัดการศึกษาทางไกลแบบสื่อสาร2ทาง หรือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2.10 มีผลการเรียนเฉลี่ยใน 5 รายวิชาหลักเท่ากับ 3.75 โดยมีผลการเรียนเทียบเคียงกับนักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2.1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2.3 และเมื่อวิเคราะห์ข้อมูลแยกตามรายวิชาพบว่าผลการเรียนเฉลี่ย 5 รายวิชาอยู่ที่ระดับ 3.00 ขึ้นไป นอกจากนี้ยังพบว่ารายวิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาสังคมศึกษา นักเรียนมีผลการเรียนเฉลี่ยสูงกว่าระดับ 3.50 ขึ้นไป จากการพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และมีการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ครูผู้สอนห้องเรียนโครงการจัดการศึกษาทางไกลแบบสื่อสารสองทาง ได้รับการยกย่องจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ นางเครือวันตุ้ยตา ครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
ค่ะสำหรับการเตรียมการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนต้นทางนะคะ คุณครูผู้สอนจะต้องเตรียมความพร้อมในการจัดแผนจัดการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ และเอกสารประกอบการเรียนรู้ ร่วมกันระหว่างคุณครูต้นทางและคุณครูปลายทางนะคะ เพื่อให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นที่บริบทของนักเรียนที่มีความพร้อมต่อการรับรู้ไม่เท่ากันนะคะ และมีการวัดประเมินผลเป็นระยะเพื่อดูความสอดคล้องของจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ได้วางแผนไว้ค่ะ
นางรัชดาพรปัญญานวล ครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
ค่ะสำหรับปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน IDL นั้น พบว่าเมื่อการจัดการเรียนการสอนที่มีเนื้อหาแบบบรรยาย นักเรียนจะรู้สึกเบื่อหน่าย นักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียน นักเรียนขาดการมีปฏิสัมพันธ์กับครูผู้สอน แล้วก็เมื่อมีการตั้งคำถามเนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะไม่ค่อยตอบคำถาม รวมถึงการสอนของครูก็ไม่ค่อยมีอะไรที่แปลกใหม่ หรือน่าสนใจ และครูก็ ไม่ค่อยได้เปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยได้มีส่วนร่วม ในการแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียนอีกด้วยค่ะ
นายอัศวินธนปัตย์ครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 แนวทางในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น นั่นก็คือการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ยกตัวอย่างเช่น การจัดการเรียนรู้โดยใช้ประเด็นทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ การจัดการเรียนรู้โดยใช้ STEM Education การจัดการเรียนรู้โดยใช้แบบจำลองเป็นฐาน การจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน และนอกจากนี้เป็นการจัดการเรียนรู้โดยการบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นฐาน เป็นต้น นายธนกฤษ จักรสุวรรณ ครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
จากความสำเร็จของการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น นักเรียนทั้งโรงเรียนต้นทางและโรงเรียนปลายทาง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับ 3.00 ขึ้นไป นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียน ซึ่งทั้งหมดนี้คือความสำเร็จของโครงการที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้กำหนดไว้ครับ
จากความร่วมมือของครูและนักเรียนทั้งโรงเรียนต้นทางและโรงเรียนปลายทาง โครงการจัดการศึกษาทางไกลแบบสื่อสารสองทาง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามารถยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้จริง และครูผู้สอนได้มีการพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนได้สูงขึ้น เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ